อะไร
อะไร ก็บอกให้ถ่ายคลิปก็ถ่ายให้แล้วเนี่ยพูดดิ <laughs> สวัสดีจ้ามื้อนี้อยู่กับน้องมดจ้า น้องมดอ่าอยู่กับช่องน้องมดเบ้าพื้นผัวนะจ้า <laughs> เออดีนะช่องเนี้ย ใช่ไหมอ้วน
อืม
ช่องน้องมด
ไม่ใช่ว่าพื้นต้องด่าเลยพวกนี้ต้องด่าอย่างเดียว
ช่องน้องมื้อนี้อยู่กับช่องน้องมดเบ้าพื้นผัวจ้า มื้อนี้น้องมดสิมาเฮ็ดเอ่อเมนูอิหยังเกาะ แกงคั่วสับปะรดหอยแมงภู่แม่นบ่
แกงคั่วหอยแมงภู่ใส่สับปะรด
เออ ใส่สับปะรดด้วยใส่ทั้งบักอึนำนะครับ
ไม่ต้องใส่อันนั้นแค่แกงใส่ไก่แค่นี้
มื้อนี้ก็ ใช่แล้วเนาะ ช่วงนี้กินแต่ของมันๆอ้วนๆนะกะทิอะไรประมาณเนี้ยทำเป็นหรือเปล่าทำไม่เป็นบอกพี่
ใส่ให้มันหอมเฉยๆกะทิอ่ะไม่ได้ใส่เยอะ
อัลล่ะอะจริงเหรอครับ
ใช่เลย
กะทิอันบอกก็บอกเถอะไอ้แกงบักอึนี่กินได้อยู่ได้เทื่อนึงเทื่อสองนี่อุ่นมากกว่ามันขี้เล็กน้อย <laughs> แล้วเอเล่อยู่ฟักทองบักอึพระนี่เวลามีงานนี่เพิ่นบอกว่า เวลาเทศน์นี่อย่าเพิ่นบอกว่าอย่าเด้ออย่ากินแกงบักอึเด้อ
เชื่อไหมว่าแต่ก่อนมาอยู่ศรีสะเกษอะมาน่าจะมาวันสองวันแรกหรือเปล่าไปถามป้าว่ามีอะไรกินป้าบอกว่าแกงบักอือใส่หมู
อืม
เข้ามากินเลย
อืม
เขาบอกแกงขี่
เอาเอาแมวกัดกันอีกแล้ว
ไม่รู้ว่าบักอือมันคืออะไร
บักอึมันก็คือฟักทองนั่นแหละครับ
ปัดยางไปดูแกงฟักทองแกงฟักทองก็ไม่แกงฟักทองก็แกงบักอือ
ก็แกงบักอึน่ะ
เขาอยู่ก็เป็นคนไทยอ่ะฟังดูรู้เรื่อง
น้องเป็นคนไทยนะครับ ไทยกระตากครับ รู้จักไทยกระตากไหม
ไทยกระเทินได้กินไหมเนี่ยสับปะรดวันนี้
มันเป็นแต่ได้กินไงบอกบักอึบักสับปะรดแพงโพดหยิบหายมาปอกเองสู่ยี่สิบบ่ได้เนาะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งแมวกันเด้อพี่น้องหมาสิกัดแมวโอ้แมวสิกัดหมา
วอดแมวเสียงดัง
เอาไปเบิ่งแมวยามมันมากัดกันผลมันได้นำแล้วอ้าวอ้าวอ้าวห้องคือคนเลย คนก็อ้าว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 นี่ท่าของแมวเห็นแล้วแต่เกิดมาไม่เคยเห็นแมวเลยเห็นแต่หมา
จำไว้จำท่าไว้
อุ้ยบ่แล้วสำหรับมันขึ้นรุดเร็วเนี่ยไม่เห็นมันทำอะไรเลยงงเห็นแต่มันโคมไว้เฉยๆอยู่ซื่อๆอยู่
แม่นยำไม่ยอม
สงสัยจะใช่ อันนี้ก็หีแมลงพ่อย <laughs> โคบแมนหอยแมลงภู่นะฮะ มันสุกไปว่ะอ้วน
ติดเหลืองอยู่นี่มันอ้าหรือยังล่ะ
มันอ้าไหมอ้าแล้วอ้าแล้ว
มันอ้าแสดงว่ามันสุก
เธอน่ะอ้ายัง
ยัง
สุกยังวะมาเบิ่งกัน
เอ้ยไปไหนกันล่ะไม่อยาก
มันปรุมอ่ะเข้าใจคำว่ามันปรุมไหม
คนหน่อยคน
คนก็คนอยู่นี่เลย คนเบิดอะไรอยู่นี่ มันปรุมครับมันปรุม
นั่นไปยังไม่ได้โอนตังค์ให้แม่เลย
โอ้บ่โอนกับบ่เป็นหยังหรอกครับบ่มาถามหรอกโอ้จุย เฮามันเด็กเส้น
นิสัย
ทำไมไม่เอาหมอยมันออกล่ะอ้วน
ฮะ
เนี่ยหมอย
ก็เดี๋ยวจะแกะออกอยู่
นี่เอาหมอยมันออกด้วย
ค่อยๆดึงออกตอนแกะ เอาแล้วตักออกมาทำไม
ตักเบิ่งว่ามันสุกไปต้มโดนมันสิเหี่ยวบ่วะ
ไม่เหี่ยว
ปิดยังปิดยัง
ปิดเลยก็ได้เพราะมันต้องเอามาต้มอีก
เออแม่นอยู่โอ้โง่อีหลีกู ปิดก่อนครับ อ่าเร็วๆหน่อยน้องเร็วๆหน่อยปอกสับปะรดยังไม่เสร็จเลยไอ้นั่นเสร็จซะแล้ว เอาลุงเหลาโทรมา โทรมาอย่างวะ
ต้องมา ที่เหลือก็เหลืองานตัว ก็ได้แล้วมันตี
จะเอาเงินมาให้บ่ ให้ไปเอาเงินบ่ เดี๋ยวรับโทรศัพท์ปลาเรา
สลัดเหลือ
เอาเร็วๆเร็วๆเฮาเฮ็ดทั่วทีบแล้วเฮา เอาหมอนี่แม่ ไม่เอาตัวห่านี่ไปแม่เมียวมึงหานั่งตดหยังอยู่นี่
เจ้าของโต๊ะจะไปโทษแมว
เอาเร็วๆเร็วๆเร็วๆรีบหั่น
กินไป
ปากกูจางหมดแล้วเบิ่งให้มันกินตะแกนมันหน่อย
เขาบอกว่ามันรักษาโรคได้นะแกนมันเนี่ย
อืม
อืม เปรี้ยว
โอ้ยยำเสียงดังใน เอฟ ซี ได้ เดี๋ยวกันมันดราม่าเออกินเสียวเสียงดังบัดไปเจ้าไปเบิ่งซองกินเขาเจ้าคือฟังเสียงยำควบควบควบพุ่น
เสียงเอาสด
อืมเฮ้อ คนเฮามัน
เอานี่
ดราม่าต่างกันนะ โอ้พ่อละไอ้เฮากินหลายแกนเฮาสิกินตัวหน่วยมัน
ต้องโกหก
เอาไอ้นั้นมาเทใส่ตะกร้าเขียวเลยอ้วน แล้วก็แกะเอาตังหมอยมันออกเอาเปียกมันออก
สั่งสั่งดีครับ
ห่อนเด้อเฮ้ย เออ หูจักเฮ็ดได้แม่หูจักเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้แม่เกิดเป็นลูกผู้หญิงเฮานะ
หมาบ่เฮ็ดให้กินทุกมื้อ
ไปหยัง ถามหน่อยเพราะเหตุผลอะไร
อืม
อ้าวฟ้าวๆแน่น้องฟ้าวๆแน่หอยแมงภู่ยังไม่ได้แกะเลยนะเนี่ย
แกคือบ่ไปเอามาแกะล่ะ
อ้าวก็ถ่ายคลิปให้เธออยู่นี่ดิ
มันมีขาตั้งกล้องสลัด
เฮาบ่ได้ว่าเฮาสิเฮ็ดเดะล่ะ
น่ะ เห็นบ่ล่ะมันถ่าไปกิน
บ่แม่นเฮาสิเฮ็ดให้เธออยู่แต่ว่าเธอน่ะอยากกินหอยแมงภู่เฮาว่าบ่ต้องเอาดอกหอยแมงภู่มันยากมันสิได้มาแกะเลยมาเฮ็ดบักนัดเฮ็ดหยังโอ้ ให้เอาแนวอื่นพู้น
แนวหยัง
หือ
แนวใส่
ส้มผักเสี้ยน หรือสิเอาส้มปลาน้อยดี
บ่มี อยากไปดูเหมือนกันนะส้มปลาน้อยเนี่ย
วันนี้เราไปดูมาแล้วส้มปลาน้อย ไปเบิ่งกับเมียน้อยมาแล้วครับส้มปลาน้อย น้องมดบ่ไปนำมื้อนี้ บ่โทรตามบ่หยังโอ้ยแต่มันส่ำถูกเลขเลย
ไปล่ะ มันจะไปหาผัวใหม่คือกัน
อื้อหือ
บ่ได้เงิดเด้อ
เฮาบ่ได้ไปหยังดอกเฮาไปหาเมียน้อยเฮาคราวเดียว
อะไรที่มันไม่ดีก็ตัดทิ้งใช่ไหม
ไม่
เอฟ ซี
ไม่ได้ไปทั้งคืนหรอกบัดมะเร็งเขาคือตัดถิ้มบ่ได้วะ
อะไรที่มันไม่ดีก็ตัดมันทิ้งไป เก็บไว้ทำไมไม่มีประโยชน์
เร็วๆหน่อยน้อง เดี๋ยวค่อยมาหั่นได้ไหมแกงไอ้นั้นก่อนได้ไหมเพราะว่าเรามันต้องมีอีกหลายขั้นตอนไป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 แกะหอยแมงภู่กันไปน้องไป เออไอ้นั่นอย่าเอาไปใส่นะมันไม่ได้นะน้องนะ เอามานี่นะพี่จะชิมให้ อือหือสิ
เป็นยัง
กรอบนุ่ม
เปรี้ยวบ่
บอแซ่บ
หวานบ่
จางๆวะ กินแบบเกลียวๆพอดี
ไปเคี่ยแก้วในถุงนี่เด้แก้วเขาได้ให้มาบ่ล่ะ
แต่บ่มี
เอามื้อนี้เขาคือบ่ให้เกียแก้วมา
พวกพี่ขาดตลาดเนาะ
มื้อนี้แม่ค้าคือขี้โกงวะ คือฮ้อน
ฮอดแล้วเนาะบ่ได้เปิดพัดลมเนาะน้อง
เปิดพัดลมให้แหน่วะ
เอ้ามื้อนี้ก็จะบ่ได้กินง่ายดอก เอฟ ซี เดี๋ยวข้อยไปเฮ็ดก่อนครับขอบคุณ เอฟ ซี หลายครับสำบายดี